ท่ามกลางกลีบซากุระนับพันที่ปลิวไสวได้ปรากฏภาพสาวแกร่งนามว่าแอทริดเธอพกร่มมาฟาดปากใครไม่อาจร่วงรู้ คงมีเพียงคนดูที่ต้องนั่งฟังเธอพูดเอาเอง
อาริไนมาเซ ดันนาดันทันจิโรโกโจคุโบตารังสมา
โถภาษาญี่ปุ่นแน่นะ อีกนิดยกมือไหว้แล้ว หลังกล่าวจบเธอก็ได้ย่างเท้าเข้าสู่ทุ่งซากุระอันงดงาม แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้พบกับวัตถุประหลาดคล้ายบั้งไฟ ด้วยความสงสัย เธอจึงเดินเข้าไปสำรวจอย่างใกล้ชิด แล้วก็ลอยละล่องท่องนภาเวหาหาวก่อนจะร่วงแหมะมาพบกับศัตรูนับหมื่น ใครเห็นก็คงคิดว่าชีวิตของเธอต้องถึงคราอวสานเป็นแน่ แต่ทว่าร่มในมือของเธอ ก็ได้จำแลงกลายเป็นดาบยอดมณีสีแสงกระแพงเพชรเกรดแก้วแววไว้พาดฟาดฟ้ามหาภพสยบมารเธอใช้ดาบยาว1 กิโลเมตรที่คมกว่าคำข่มเฟซบุ๊กฟาดฟันศัตรูเสียสิ้นลมตดจนหมดสิ้น
อาฮิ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 โคนิจิวะมิซูบิชิซูซูกิฮอนด้าโตโยต้าซูบารุยูนิโค
เอาไปว่าเข้าเกมมาทำกิจกรรมรับ skin แอทริดซากุระพันกลีบพร้อมกันได้แล้ว 7 มีนาคมนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ skin นี้สวยจริงๆ